ก็สวัสดีอีกวันหนึ่งครับผม สายแล้วบ่ายโมงกว่าแล้ว ลมแรง เย็นด้วยอากาศเย็นหนาว เพิ่งจะเห็นตัวครับผม เห็นตัวผึ้ง อันนี้มาเอาเกสร มาเอาเกสร มาเอาเกสรก็หลายตัวอยู่แต่มองไม่ทัน ลมแรงลมมันกระโชก เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงครับ อีกหลายทีเลยแหละถ้ามองไม่เห็น เห็นมาเอาเกสรครับใกล้เต็มขา ใกล้เต็มขาแล้ว หลายตัวอยู่ลมมันแรงมันเวลามันไปมันมองไม่เห็น จะไปวูบๆเลย เดี๋ยวรอดูอีกสักครั้งครับผม ไปอีกแล้วแต่มองไม่ทันนี่ลมแรงงี้เลย นั่งต่ำแล้วเนี่ย นั่งต่ำแล้ว ตอนแรกก็ไปดูฝั่งทางนู้นทางหมู่บ้านมันกินดอก ดอกทองอุไร ตัวนั้นเช็ดแล้ว ตัวเตรียมตัวจะไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วนู่นอ้าวคราวนี้เห็นแน่นอนแหละไปทางนู้นครับผม เห็นแน่นอนแล้วแต่ไม่รู้จะไปใกล้หรือไปไกล เดี๋ยวตามกันครับผม สกัดตัวครั้งที่3ครับผม กินดอกหญ้า กินน้ำหวานหากินน้ำหวานดอกหญ้า ยังไม่รู้ว่ามันไปทางไหนครับ ครั้งที่สี่ครั้งที่สี่ ต่อกันด้วยดอกไอ้นี้ไม่รู้ดอกอะไร ตามดอกไอ้นั่นตามดอกไอ้นี่สุดท้ายก็เจอครับ มาหมกอยู่ในป่า ประมาณสัก2 ไร่พุ่มป่า หลังเล็กครับผม แต่ไม่รู้จะมีน้ำหรือเปล่า เท่ากับถาดวัดนี่แหละ เดี๋ยวจะกวาดดูครับว่ามีน้ำหรือเปล่าไม่มีน้ำก็ไม่ตีแล้วครับ ปล่อยรังให้มันออกลูกออกหลานไปถ้ามีน้ำก็จะขึ้นขอน้ำ ต้นไม้แห้งครับต้นไม้แห้งล้ม ล้มล้มต้นไม้แห้งล้ม มันขออยู่ตรงนี้มันมาอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวกวาดดูกันครับผม ไปกวาดดูกันครับ ไม่มีน้ำ สรุปแล้วก็ไม่มีน้ำครับ แห้งคอเลย มีแต่เกสรหน่อย รังก็ขาวดีอยู่ครับ แต่ก็ปล่อยมัน ขอปล่อยรังหนึ่ง ก็บอกเคยปล่อย เพราะเคยบอกว่าปล่อยหลายทีแล้วไม่ปล่อย <laughs> น้ำยาวติดคน ก็เลยไม่ปล่อย แต่รังนี้ มันไม่ยาวติดคนขอปล่อย ครับขอปล่อยเลยนะครับ ครับผมขอบคุณครับผม ไปออกดีกว่า ปล่อยไว้แล้ว ขอน้ำอย่างเดียวครับช่วงนี้ <laughs> หาน้ำยากเลยแหละ ขอน้ำอย่างเดียว ดอกสาบเสือก็จะแห้งหมดแล้วจะหลุดดอกหมดแล้ว ไม่มีตัวมากินหรอก2-3 วันนี้หนาวครับ แม่ผึ้งไม่ออกหากินมากเท่าไหร่ ออกตัวสองตัว ขอบคุณครับผม